สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาย่างปลาหวานเนาะ ปลาเกลือเจ้าปลาเกลืออ่อนๆเนาะ ไปซื้อมาเป็นแพ็คเจ้า แล้วมันนึกหนัก ป้าดาวก็ไปตากหลังบ้านเนาะ ตากสองแดดเจ้า แล้วเอามาย่าง จะเอามาย่างกับน้ำพริกน้ำผักเจ้า น้ำพริกน้ำผัก น้ำพริกน้ำผัก เป็นของทางเหนือเจ้า อาหารเหนือเนาะ คิดว่าทุกภาคคงจะทำได้นะ น้ำพริกน้ำผักเนาะ แต่ป้าดาวเคี่ยวแล้วก็ตำเรียบร้อยละ น้ำพริกน้ำผักค่ะ ก็เลยไปซื้อปลาหวานมาตากแล้วก็เอามาย่างเนาะ มาเลยเจ้ามาย่างปลาหวานเนาะ เอากับน้ำพริกน้ำผักเจ้า วันนั้นมันเจอแค่สองแพ็คเนาะ อันนี้สองแพ็คนะนี่นะ ก็เดี๋ยวถ้าเจอเยอะๆก็จะซื้อมาตากอีก เปิ่นตัดหัวตัดเอาหัว ปลาออกข้างน้ำแล้วเลยเจ้า มันจะขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คเนาะ บ้านเขาก็มีแล้วเจ้าป่านี่ โอ้เปิดเครื่องดูดกันเจ้า ถ้าไผ่ชอบทอดก็เอาทอดก็ได้เจ้า แต่ป้าดาวชอบย่างเนาะ ย่างเอาก็ได้ ย่างไฟแรงบ่ได้นะเจ้ามันจะไหม้ ปลามันตัวน้อยเนาะ แต่ก็อร่อยนะเจ้าปลานี่ จะเอาต้มเอาต้มส้มก็อร่อยเจ้าเนี่ย ต้มส้มแกงส้มเนาะ อากาศเย็นๆหนาวๆเจ้าปิ้งปลา <laughs> ปิ้งปลากับน้ำพริก ตำน้ำพริกน้ำผักเจ้าอีกอะ หน้าหนาวตำน้ำพริกน้ำผักมันเปิงเจ้า เหมาะนะเจ้าป่าที่ซื้อมาตากกันดูเจ้า ซื้อมาตากมาย่างกันดูเนาะ อากาศเย็นๆตำที่ข้างห้า น้ำพริกแจ่ว เคี่ยวน้ำผัก กับเจ้าโอ้เหมาะ หอมสดสดนะเจ้า ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ปิ้งปลาหวานกับน้ำพริกน้ำผัก น้ำพริกน้ำผักก็เคี่ยวเรียบร้อยละ ก็แบ่งออกมานิดหนึ่งเนาะ เอามาทำเป็นพิธีปะได มันอยู่ในกะละมังใหญ่เจ้า ปะแตงก็ยังมาหั่นนะเจ้า เพราะว่ายังบ่กิน ถ้าหั่นทิ้งไว้นานมันก็บ่อร่อยเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป๊ะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ